สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเปรมกมลพิงไทยสงฆ์สมาชิกคนที่หนึ่งเด็กหญิงกัญญพัฒน์จำเริญควร และสมาชิกคนที่สองเด็กหญิงวรการหวังภูกลาง พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านโนนผักชี ตำบลชีวึก อำเภอขามสแกแสง จังหวัดนครราชสีมา วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสูตรหมักผมแก้ผมร่วงผมบาง สาเหตุของผมร่วง สาเหตุของผมร่วง สามารถแบ่งออกเป็นสองปัจจัยหลักคือ ปัจจัยภายในร่างกาย ซึ่งเป็นปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ ต่อมาปัจจัยภายนอกร่างกาย เกิดจากสิ่งแวดล้อมรอบข้าง ไปจนถึงการกระทำต่อเส้นผมในแต่ละวัน โดยปัจจัยภายนอกสามารถดูแลเพื่อลดสาเหตุของผมร่วงได้ สาเหตุที่เลือกทำสมุนไพรแก้ผมร่วง เพราะเป็นการรักษาแบบธรรมชาติ ซึ่งไม่มีสารเคมีปนเปื้อนอยู่
อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีดังนี้ หนึ่ง ขิงแก่ สอง ดอกอัญชัน สาม น้ำซาวข้าว สี่ น้ำมันมะพร้าว ห้า น้ำเปล่า หก มีดขูด เจ็ด ช้อนชา แปด ช้อนโต๊ะ เก้า มีดปอก สิบ บีเกอร์ใช้ในการผสมสาร สิบเอ็ด ขวดสเปรย์ ขั้นตอนการทำ หนึ่ง นำดอกอัญชันไปบดให้ละเอียด
สอง จากที่เราบดดอกอัญชันเสร็จแล้ว เราก็นำมาใส่บีกเกอร์
สาม ปอกขิง สี่ นำขิงที่ปอกมาขูดกับมีดขูด
ขิงก็เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่สามารถหาได้ง่ายในชุมชนของเราค่ะ
ห้า นำขิงที่ขูดมาคั้นและเอาแต่น้ำ หก นำน้ำขิงที่คั้นแล้วเทลงใส่บีกเกอร์
วิธีการทำ น้ำขิงหนึ่งช้อนชา
สอง น้ำอัญชัน สี่ช้อนชา
สาม น้ำมันมะพร้าวหนึ่งช้อนชา
สี่ น้ำซาวข้าว สามช้อนโต๊ะ
และคนให้เข้ากัน จากนั้นนำใส่ขวดสเปรย์เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะคะ
วิธีใช้ ฉีดใส่หนังศีรษะทิ้งไว้ก่อนสระผม ยี่สิบ นาที จะเห็นผลภายในหนึ่งเดือน หลังจากใช้เสร็จควรเก็บไว้ในตู้เย็นให้เรียบร้อย
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
그걸 보니까 보니까 니까 니가 짜라라라라라리 널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah.